สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ตอนนี้ตอนเวลาประมาณ8 โมงเช้านะเพื่อน FC เรามาดูข้าวนะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นที่รอบถนนเนาะจะเป็นที่ลึกนิดหนึ่งครับเพื่อนๆ เรามาถอนต้นข้าวที่เราหว่านตรงที่สูงนิดหนึ่งที่มันงอกยาวมาแล้วเราเอามา ซ่อมตรงที่เอามาดำตรงที่ลึกเนาะเพื่อนๆ ตรงที่ลึกรอบถนนนี้จะไม่งอกเนาะเราต้องดำเราถอนตรงที่เราหว่านก่อนเนาะตรงที่สูงกว่าเนาะเอามา ดำตรงนี้เนาะเพื่อน เป็นบรรยากาศตอนเช้าเนาะเพื่อนเรามาแต่เช้าเพราะว่าตรงกลางวันแดดจะร้อน ตรงที่ไม่งอกตรงนี้ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่เนาะเพื่อนประมาณแปลงเล็กๆ แต่ที่สูงๆไปอีกห่างไปนิดนึงก็จะเป็นแปลงที่อยู่ที่สูง หว่านก่อนจะยาวแล้วเนาะเพื่อนๆเลย ถอนเอาตรงที่หนาๆเอามา ดำซ่อมตรงที่ยังไม่ค่อยงอกตรงที่ลึกๆเนาะเพื่อนๆรอบถนนนิดหนึ่งตรงนี้ แปลงนี้จะเป็นแปลงที่เราดำใหม่นะเพื่อน FC เราดำใหม่ตรงนี้เป็นแปลงที่ลึกกว่า แปลงอื่นเนาะแปลงนี้ จะอยู่ ขอบถนนแปลงตัวนี้จะอยู่ใกล้กับถนนเพราะว่า ตอนทำถนนจะ น่าจะขุดเอา ดินตรงนี้ขึ้นไปนิดหนึ่งเนาะ ตรงนี้จะเป็นใกล้ๆกับสระน้ำเนาะเพื่อน FC ตรงนี้จะลึกนิดหนึ่งเพราะว่า อาจจะเอาหน้าดินไปถมสระเพื่อนๆก็เลยลึกนิดหนึ่ง ข้าวจะไม่งอกเนาะ เราเลย ถอนเอาแปลงที่ยาวๆกว่าเนาะเพื่อนเอามา ดำตรงนี้ให้เต็มเนาะเพื่อน ตรงแปลงอื่นก็จะขึ้นมาปกติเนาะเพื่อนมันไม่สูงเท่าไหร่ แต่ว่างอกพอดีเนาะ น้ำไม่ได้ขังแต่ตรงนี้ นิดเดียวเนาะเพื่อนๆ FC นิดเดียวที่ ไม่งอก เราตื่นมาถอน ต้นข้าวที่หนาๆตรงไหนหนาก็เอามา ดำที่มันไม่งอกนะเพื่อนๆ ยังไม่เสร็จเนาะตอนนี้ เหลือนิดหนึ่งยังไม่เสร็จเอาไว้ดำตอนประมาณตอนเย็นๆเนาะ เพราะว่าตอนนี้แดดเริ่มออกมาแรงแล้วเพื่อนๆวันนี้น่าจะฝนไม่ตกมั้งเพราะว่าแดดแรงเนาะเพื่อนๆ มันจะมีที่หนาแล้วก็ที่ไม่งอกนะเพื่อนตรงไหนดินสูงตรงนั้นก็จะงอกก่อน ตรงไหนน้ำขังก็จะไม่งอก จะเหลือบาง ที่นะที่เพื่อนๆที่เราดำยังไม่เสร็จเนาะตรงนี้ เราถอนเอาตรงนั้นนิดหนึ่งตรงนี้นิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆเอามาซ่อม ตรงที่ไม่งอกเนาะนี่ จะเป็นแบบนี้เนาะเพื่อน ตรงไหนน้ำขังเยอะก็จะไม่งอกเลย อันนี้เราหว่านได้ก่อนคนอื่นเนาะเพื่อน ยังมีแปลงที่ยังไม่หว่านกำลังไถก็มีเนาะเพื่อนๆเพราะว่า น้ำขังเหมือนกันเนาะ บางคนก็หว่านทั้งน้ำเลยเพื่อนๆ FC หว่านทั้งน้ำเลยบางคน เพราะว่า ไม่มีเวลาหว่านเลยเนาะเพื่อนถ้าไม่หว่านตอนนี้ก็ไม่ได้หว่านแล้ว เข้าเดือนมิถุนาแล้วเพื่อนๆปกติจะเสร็จตั้งแต่เดือน พฤษภาแล้วปกตินะเพื่อนๆชาวบ้านจะหว่านข้าวตั้งแต่พฤษภาแล้วปกติ อันนี้มิถุนาแล้วประมาณ12มิถุนาแล้ว ยังไม่ได้หว่านเลยบางคน เขาน้ำมาเร็วปีนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องของเราด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะนำภาพบรรยากาศแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆครับ